อุ้ย โทรศัพท์มาเฮ้ยแต๋ว ฮัลโหลแต๋ว ว้า เว้ยหล่อนได้ผู้ชายเหรอฉันก็ได้โอ้ยเนี่ยเมื่อคืนนะโอ้ยคำส่งเสร็จก็ไปได้ค่ะ เออเป็นยังไงบ้าง เว้ยซิกแพคนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฉันเห็นแล้วขนหัวลุกไปหมดเลยแต๋วเอ้ย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับเชิญนั่งก่อนครับ
เท่าไหร่1,500หรือ 2,000 เอาพูดมาสิ เอา เร็วๆผู้ชายนั้นงานดีมากเลยอะไร อัน อีแต๋วแค่นี้ก่อนนะ
จะให้พวกเราเรียกเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่ดีคะ
เป็นได้ทั้งพ่อได้ทั้งแม่แหละค่ะ
เจ้าพ่อหมายถึงท่านสามารถประทับทรงได้ทั้งเจ้าพ่อและเจ้าแม่เลยครับ
อ๋อ
แล้วถ้าประทับตาล่ะครับ
ต้องไปตรงนู้นพี่
ไปประทับตาเหรอครับ
ไปเล่นกับหมาหน้าสำนักอะครับ
อย่าไล่เลยค่ะเมื่อกี้หมาเพิ่งไล่เราเข้ามาเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ได้ลูกค้าลูกมันไม่ดี
ขอถามหน่อยนะคะแล้วถ้าเป็นลักษณะแบบนี้พอองค์เจ้าพ่อประทับเสียงจะเป็นยังไงล่ะคะ
เจ้าพ่อเหรอลูก
เจ้าพ่ออะค่ะ
ก็แบบนี้ <laughs> ว่ายังไง
อุ้ยเสียงเจ้าพ่อ
แล้วถ้าเจ้าแม่ล่ะคะ
<coughs> งั้นพ่อไปก่อน
อุ้ย
ว่ายังไง
เจ้าแม่
แล้วถ้าเสียงกุมารล่ะครับ
งั้นแม่ไปก่อน น้ำแดงอยากกินน้ำแดง
แล้วถ้าพ่อปู่ล่ะคะ
งั้นหนูไปก่อนนะ พวกเองมาทำไมกัน
แล้วเจ้าพ่อล่ะครับ
อันปู่ไปนะ วันนี้มาเอากี่ตัว
เจ้าแม่ว่าไงครับ
ยังไงล่ะพวกเองอะฮะ
เอาแล้วน้องกุมารนะครับ
โอ้ย ขนมขนมขนมอยู่ไหน
เอาแล้วนี่พ่อปู่ไปไหนแล้วครับ
พ่อปู่อยากกินน้ำแดง
คือยังไงครับพ่อปู่กินกุมารหรือกุมารกินพ่อปู่ไปคะเนี่ย
อาจารย์ขาแล้ววันนี้จะให้พวกเราอ่ะกี่ตัวดีคะ
เอาไปเลย3ตัวบน
เลขเหรอคะ
ตกแก นี่อยู่ข้างบนเนี่ยได้ยินไหม อาจารย์ล้อเล่น แต่งวดที่แล้วนะอาจารย์ให้ไปนะ2ตัว
ลูกหมา
ลูกแมว อันนี้ก็ล้อเล่น
อาจารย์ล้อเล่น2ดอกแล้วเนี่ยเอาจริงจังสิคะ
งวดก่อนหน้านู้นเนี่ยอาจารย์ให้ไปเลยนะ3ตัวตรงตะปู น็อตน็อต
โอ้ย
น็อต
น็อตมาแล้วกลับบ้านเถอะพวกเรา
ไปไม่ใช่สำนัก
ลานะคะไม่ต้องลาแล้วอย่างเงี้ยจะละลาย
เฮ้ย เดี๋ยวดิ
ไม่ใช่สำนักนี่คาเฟ่แล้วโอ้ย
เสียเวลา
อะไรวะไอ้พวกนี้ดิเอ๊ะอาจารย์ทำอะไรผิดอ่ะ
ผิดตั้งแต่ไม่รู้จะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วอาจารย์ ผมลาออกจากเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะไปสำนักอื่นดีกว่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเอ้า โอ้ย ไอ้พวกนี้นี่ โทรหาไอ้แต๋วต่อดีกว่า